มาแล้วเร็ว
แม่คะแม่คะเห็นเชอบอกว่าพระได้ส่งกันด้วย จริงๆนะคะพระถือขันสีดำอันเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวค่ะน้องเฌอค่ะอันนี้เขาเรียกว่าบาทพระค่ะไม่ใช่ขันค่ะแหมปีใหม่ไทยนี่เริ่มเล่นพระเล่นเจ้าเลยนะคะ
เชอเล่นน้ำเพลินเลยนะเราอ่ะ ขอบคุณพี่หน่องด้วยนะครับที่อุตส่าห์ดูแลเชอ ป้าเชอเล่นน้ำมานานแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
ค่ะ
ไม่เอาอ่ะเชอยังไม่อยากกลับบ้าน
ถ้าเชอไม่กลับเนี่ยเชอจะโดน
ยึดขัน
โดนสาดน้ำนี่แหละ
น้องซันขาพี่เอง มาด้วยกันค่ะโอ้โหมาสาดกันจนได้ นี่ให้มาตามน้องค่ะไม่ได้มาชวนน้องเล่น ไปน้องเฌอกลับบ้านพี่เอิร์ธรออยู่
แต่เชอยังอยากเล่นต่ออ่ะ
กลับบ้านไปก่อนนะน้องเฌอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกับเนยใหม่นะ
มาให้ได้นะพรุ่งนี้แม่เราจะพาไปเล่นสวนน้ำด้วย กลับก็ได้ค่ะพรุ่งนี้เชอจะมาใหม่
อืมดีมาก นี่ไงเล่นน้ำจนไม่สบายแล้วกลับบ้านไปลายมือไม่สวยแน่
ทำไมคะ
เป็นหวัด
โห หมูค่าบาทสิบบาท
น้องผมน้องผม ลาแล้วครับลาแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ แทนจนจะถึงบ้านเลย
เธอรอพี่ก่อน
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน